WSN Clinic สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการดูแลแผลทำตาหลังจากตัดไหมไปแล้วกันนะคะ หนึ่ง แผลห้ามโดนน้ำต่ออีก สาม วันนะคะ หลังจาก สาม วันสามารถโดนน้ำล้างหน้าได้ตามปกติเลยค่ะ แต่แนะนำให้ระมัดระวังและเบามือที่สุดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แผลปีกได้ค่ะ สอง ทำความสะอาดแผลและทายาเหมือนเดิมต่ออีก สาม วันนะคะ หลังจาก สาม วัน ถ้าคนไข้กังวลเรื่องรอยแผลเป็นนะคะ สามารถทายาป้องกันรอยแผลเป็นได้เลยค่ะ สาม ถ้าหากคนไข้มีความจำเป็นต้องใส่คอนแทคเลนส์นะคะ สามารถใส่ได้หลังจาก สิบสี่ วันเป็นต้นไปค่ะ สี่ ครบ หนึ่ง เดือนนับจากวันทำตานะคะ ให้คนไข้นวดตาตามคลิปที่เจ้าหน้าที่ส่งไปให้นะคะ หรือทักมาที่เพจคลินิกขอคลิปนวดตาจากเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ห้า คอยอัปเดตอาการกับทางเจ้าหน้าที่อยู่เสมอนะคะ เพื่อเราจะได้ชั้นตาที่สวยเป๊ะปังค่ะ คำแนะนำที่แนะนำไปนะคะ เป็นความห่วงใยและความปรารถนาดีจากทาง WSN Clinic ของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ